กาษานาคาภาค2ตอนที่2มณีนาคาณเมืองสุนทรวิจิตรบาดาล วาดจันทร์ตามพ่อมา เราจะไปไหนกันเพคะ ขอหม่อมฉันอยู่กับเสด็จแม่ก่อนไม่ได้หรอเพคะ ไม่ได้ ข้าจะอธิบายเจ้าไว้ก่อน เจ้าจะเริ่มเมื่อใดก็ได้ ตามแต่เจ้า ที่นี่หอพระนี่เพคะ เจ้าเข้ามาเถอะ วาดจันทร์ลังเลอยู่นาน แต่ก็ตัดสินใจก้าวเข้าไป ปรากฏว่าวาดจันทร์สามารถเข้าไปในห้องพระได้แล้ว ตอนนี้เจ้าเข้าห้องนี้ได้ คงเป็นเพราะเจ้ายอมละทิ้งความพยาบาทก่อนที่จิตของเจ้าจะดับลง เพคะ หม่อมฉันยอม อนุโมทนาผ้ากาสา มอบให้คุณพงพยาก่อนสิ้นใจ ข้าดีใจที่เจ้าหลุดจากบ่วงนี้ได้ เพราะจะมีผลต่อตัวเจ้าในอนาคต เรามาเริ่มกันเถอะ เพคะ ต่อไปนี้พ่อจะอธิบายให้เจ้าฟัง การบำเพ็ญตบะรักษาศีล ฝึกสมาธิเพื่อให้ได้มาซึ่งการเพิ่มระดับนาคานั้นใช้เวลาไม่เท่ากัน นาคบางตนต้องใช้เวลานับพันปี แต่บางตนอาจใช้เวลาไม่กี่ปี หรือไม่กี่วันก็ได้มา ขึ้นอยู่กับสมาธิที่แน่วแน่ เมื่อจิตของเจ้าสงบก็จะเกิดพลัง นาคแต่ละตนได้ระดับนาคายังไงบ้างเพคะ และใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง มันเกี่ยวกับชาติกำเนิด การบำเพ็ญเพียร และการยกให้ด้วยความเต็มใจเท่านั้น นาคที่กำเนิดแบบโอปปาติกะแบบเจ้า เกิดแล้วโตทันที จะมีมณีนาคาระดับ3ตั้งแต่เกิด เพิ่มพูนด้วยการบำเพ็ญเพียรตบะ และการทำความดี ส่วนใหญ่การกำเนิดแบบเจ้าจะเป็นนาคตระกูลวิรูปักษ์ พวกเกศสีทอง แสดงว่าสุริยาเทวีเพื่อนของหม่อมฉันก็กำเนิดแบบลูก เพราะนางมีเกศสีทอง ถูกต้อง ส่วนการกำเนิดแบบอื่นๆ เช่นการกำเนิดแบบอัณฑชะ เป็นการกำเนิดจากไข่ ถือว่าเป็นการกำเนิดที่ต่ำที่สุด ส่วนใหญ่จะเป็นพวกนาคสาม นาคสามัญหรือนาคบริวาร ยกเว้นพญาอนันตนาคราช นาคาตนแรกของเผ่าพันธุ์เรา ส่วนการกำเนิดแบบชราพุชะ เป็นการกำเนิดจากครรภ์ สูงกว่าอัณฑชะ แต่ต่ำกว่าสังเสตชะ และโอปปาติกะ เช่นตัวพ่อเอง การกำเนิดสองแบบนี้จะมีมณีนาคาระดับหนึ่งติดตัวมาตั้งแต่กำเนิด และสุดท้ายการกำเนิดแบบสังเสตชะ คือการเกิดจากสิ่งเหงื่อไคล หรืออื่นๆที่ไม่ใช่แบบแรก เป็นการกำเนิดที่เป็นรองเพียงโอปปาติกะ จะได้รับมณีนาคาระดับหนึ่งแต่กำเนิดเช่นกัน แต่จะมีกำลังมหาศาลร่างกายใหญ่โต แสดงว่าลูกโชคดีมากที่มีระดับ3แต่กำเนิด ลูกคงไม่อดทนขยันเท่าเสด็จพ่อ ต่อไปเจ้าก็ต้องพยายาม มณีนาคามีประโยชน์อย่างไรบ้างเพคะ มีสิ ยิ่งมีระดับสูง อิทธิฤทธิ์ก็จะยิ่งมากขึ้นไป นาคที่มีมณีนาคาระดับ3ขึ้นไป สามารถควบคุมฟ้าฝนได้ ทั้งใช้มนตราได้ดังใจนึก พวกนาคที่กำเนิดแบบโอปปาติกะ จะมีมณีนาคาระดับ3 มนต์อารัมพายจะทำอันตรายอะไรไม่ได้ แต่นาคที่กำเนิดแบบอื่นๆ ต้องมีมณีนาคาระดับ4 มนต์อารัมพายจึงจะทำอันตรายไม่ได้ แบบนี้ถ้ามีมณีนาคาระดับเท่ากันก็เสมอกันใช่ไหมเพคะ ไม่ใช่หรอก หากระดับมณีนาคาเท่ากัน ก็จะวัดกันที่การกำเนิดอันดับแรก ว่าใครสูงกว่า เรียงจากโอปปาติกะ สังเสทชะ ชลาพุชะ และอัณฑชะ ถ้าการกำเนิดเท่ากันให้ดูที่ตระกูล เรียงจากวิรูปักษ์ เอราปถะ ฉัพพยาปุตตะ กัณหาโคตมะ วิรูปักษ์คือสีทอง เอราปถะคือสีเขียว กัณหาโคตมะคือสีดำ ส่วนสีอื่นๆทั้งหมดนั้นคือฉัพพยาปุตตะ แล้วครอบครัวของเราล่ะ แต่ละคนมีมณีนาคาระดับไหนกันบ้างเพคะ อุบะ ถามเยอะซะจริง เจ้าย่าของเจ้า อยู่ในระดับ6 ส่วนเจ้าปู่ของเจ้าอยู่ในระดับ7 ส่วนตัวพ่อเองนั้น อยู่ในระดับที่มากกว่า8 แต่ไม่ถึง9 พวกมนุษย์ คงเรียกมันว่า 8.5 กะมัง ส่วนมเหสีเอกของข้า อยู่ในระดับ6มเหสีรอง อยู่ในระดับ5ส่วนแม่ของเจ้าก็อยู่ในระดับ5เช่นเดียวกัน น้องสาวของเจ้า อรินทิยา อยู่ในระดับ6นางขยันหมั่นเพียรศึกษาพระเวทในช่วงที่เจ้าไม่อยู่ จนตอนนี้นางแซงหน้าเจ้าไปแล้ว ส่วนพี่ชายเจ้า พญาดำแสนสิริจันทานาคราช เขามีมณีนาคาอยู่ในระดับ มากกว่า8เช่นเดียวกับพ่อ ส่วนชายาของเขา มีมณีนาคาอยู่ในระดับ6ส่วนตัวเจ้านั้น มีมณีนาคาอยู่ในระดับ5และหลานของพ่ออีก3คน นั่นคือทัตตนาคา มีมณีนาคาอยู่ในระดับ6นิลการนาคา สินธุนาคา ก็มีมณีนาคาอยู่ในระดับ5เท่าๆกัน ส่วนเสนาซ้ายและเสนาขวา ท่านวาโยนาคาและเตโชนาคา มีมณีนาคาอยู่ในระดับ6พวกเขาศึกษาพระเวทจาก พ่อไปมากทีเดียว ส่วนสามีเจ้าพงพญาในอดีตเขามีมณีนาคาอยู่ในระดับ6แล้วพญาธนมูลนาคราชล่ะเพคะ พญาธนมูลเขาก็น่าจะมีมณีนาคาอยู่ในระดับมากกว่า8เช่นเดียวกัน แบบนี้ท่านพ่อคงเอาชนะได้ ใช่ไหมเพคะ ไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก ท้าวธนมูลเชี่ยวชาญการรบและพระเวทสู้กันคงยากตัดสินแพ้ชนะ เพราะชาติกำเนิดพ่อต่ำกว่า แต่ระดับนาคาสูงกว่า ผลจึงชี้ขาดไม่ง่ายนัก เพคะ เจ้าพี่ และหลานๆก็มีมณีนาคาระดับสูงทำไมเสด็จพ่อต้องมาบังคับลูกด้วย เพราะเจ้าเป็นคนเดียวที่กำเนิดแบบโอปปาติกะ ถ้าเจ้ามีลูกชายที่กำเนิดแบบโอปปาติกะข้าจะให้เป็นรัชทายาท แล้วพี่ชายล่ะ พี่ชายเจ้าไปปกครองทะเลอันดามัน เมืองมนตาบาดาล ใครมีมณีนาคามากที่สุดในเหล่า นาคเพคะ ท่านพ่อหรือเปล่า ไม่ใช่หรอก กษัตริย์นาคใหญ่ๆจะมีมณีนาคาระดับ8ขึ้นไป กษัตริย์นาคเล็กๆจะมีมณีนาคา ระดับต่ำกว่า8ลงมา แต่นาคที่มี มากที่สุดคือท้าววิรูปักษ์ นั่นคือระดับ10สูงที่สุดและไม่มีสูงกว่านี้แล้ว แสดงว่าไม่มีนาคตนใดทัดเทียมท้าววิรูปักษ์ได้ใช่ไหมเพคะ มีสิ มณีนาคาระดับ10เช่นเดียวกัน มี3นาคาด้วยกัน คือพญากาลนาคราช พญาโกกนาคราช และพญามุจรินนาคราช แต่พวกเขาทั้ง4ตนต่างเป็นพี่น้องกัน แต่กระนั้น อภิสิทธิ์การปกครองเป็นของท้าววิรูปักษ์ เช่น เจ้ามีมณีนาคาเท่าพ่อ แต่เจ้ายังอยู่ใต้อานัตของพ่อ จึงไม่สามารถเอาชนะพ่อได้ เข้าใจแล้วเพคะ แล้วนาคีตนใด ที่มีระดับมณีนาคาสูงที่สุดเพคะ ใช่เจ้าย่ากับ เจ้านางศรีสัตนา ลีเทวีหรือเปล่าเพคะ ไม่ใช่หรอก นาคีที่เทียบเท่าพ่อเลยล่ะ นางเป็นพี่สาวของสุริยาเทวี นางมีชื่อว่าพนินทรเทวี มีระดับนาคามากกว่า8เช่นกัน เจ้าไม่ต้องถามอะไรแล้ว ข้าไปล่ะ เจ้าก็อยู่บำเพ็ญในหอพระนี้ไป ศึกษาพระเวทที่ข้าเตรียมไว้ให้ เสด็จพ่อเพคะ ตามที่ลูกบอก ลูกต้องไปหาพระพงพยาบ้างเป็นครั้งคราว ตามใจเจ้า แต่อย่าเกินงามละกัน ระวังพวกครุฑไว้บ้าง ถึงเจ้าจะกำเนิดแบบโอปปาติกะ แต่เจ้าไม่ใช่ตระกูลวิรูปักษ์ จึงไม่ได้รับการยกเว้น ฉะนั้น ถ้ามีครุฑที่กำเนิดแบบเจ้า และมีระดับที่ สูงกว่าเจ้าหรือ เทียบเท่ากับเจ้า อาจทำอันตรายเจ้าได้ถึงชีวิต เข้าใจแล้วเพคะ